และในที่สุดนะครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมปอมไงใหม่ ใน Ananmoney นะครับผมอยากให้ทุกคนมีเงินนับอนันต์นะครับผมก่อนจะเข้าเรื่องนะครับผม ความหวังในการแจกไข่ของผมนั้นเริ่มเข้าใกล้มาทุกทีแล้วนะครับผมเราจะมาดูกันนะครับว่าในที่สุดแล้วผมจะได้ ผลิตไข่ในล็อตแรกได้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ถ้าทำ scholar ได้นะครับผมจะทำ scholar นะแบ่งทีมขึ้นมานะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะตอนนี้ยังเป็นตัว coming soon อยู่นะครับ ยังเข้าไปไอ้นี่ไม่ได้นะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรับรู้ก็คือว่าตอนนี้เราเปิดกล่องนะครับผมในแปดชั่วโมงเป็นโบนัสฟรีนะครับผมซึ่งเป็นเรื่องดีฮะแต่ กำลังดูอยู่ว่าไอตัวกล่องที่มันเป็น Connect นะครับผมมันสามารถซื้อได้ในราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าราคาที่ซื้อไม่แพงเท่าที่ควรนะผมก็จะจัด รัวๆกันมานะครับผม <laughs> เอ่อฮะ คริปโตมอนที่ผมเก็บไว้ค่อนข้างที่จะเอาใช้เคมอนไม่แพงเท่าไหร่นะ อืม เดี๋ยว ผมจะเริ่มเก็บสะสมกล่องนะครับผม เพราะว่าตัวกล่องพวกนี้เนี่ยมันมีประโยชน์กว่าที่คิดนะแล้วก็สามารถ stake ได้นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวจะมา ซื้อตัวพวกนี้เก็บเก็บไว้บ้างนะฮะ น่าจะประมาณนี้แหละคิดว่าน่าจะคุ้มค่าอยู่พอสมควรนะครับผมราคาตอนนี้เป็นราคาที่ ผมคิดว่าเป็นราคาที่ น่าจะต่ำได้กว่านี้หน่อยนะเนี่ยอีกสักพักหนึ่งแหละนะก่อนที่ตัวเกมจะออกมานะครับผม เวลานี้คนถือตัวคริปโตมอนอยู่ สองหมื่นหกพัน คนนะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็ลองมาดูกันว่าในอนาคตนะคริปโตมอนจะเป็นยังไงนะครับ ซื้อได้ผ่าน PancakeSwap นะครับผมแล้วก็ตลาดรู้สึกมีแค่นี้มั้งอ่าประมาณนี้แหละครับ ตัว Loot Box นี้มีอ่า Ultimate Level นะครับผมของ Cryptomon Premium Loot Box นะที่เกิดขึ้นนะครับผมซึ่งมันเป็นตัว base ในการซื้อขายนะ ถ้าตัวเราไม่ค่อยเก่งนะเราก็ใช้ตัวนี้แหละครับเป็นตัวหลักนะ <laughs> ปั๊มปั๊มตังสู้เขาว่าว่ากันไปนั่นไม่หรอกครับผมจริงๆแล้วก็มีส่วนที่เขาขายคริปโตมอนด้วยนะ คุณสามารถอืม อันนี้น่าจะยัง อืม คือเขายังไม่แนะนำให้เราซื้อตรงนี้นะครับผมแต่มันก็มีราคาที่ถูกๆนะ ขายอยู่นะครับ เราสามารถดูในราคาที่ถูกได้ Cheapest ตอนนี้มันดีเลย์นะครับ บี เอส ซี อย่าอย่าเพิ่งรีบซื้อนะไม่ไม่จำเป็นไม่ต้องรีบซื้อนะฮะ ศูนย์สามนะครับผม ราคาราคาพวกนี้เนี่ยเป็นราคาที่จับต้องได้สบายๆนะครับสำหรับคนที่ อยากจะลองเริ่มต้นนะฮะ จริงๆซื้อไข่ไปก็ได้ครับเพราะเจนเจนสิบมันค่อนข้างที่จะนี่แล้วล่ะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อย work แล้วสำหรับผมมองงั้นนะ ไม่ต้องรีบแล้วครับในการจะซื้อนะครับผม อันนี้ซื้อได้เลยนะครับผมไม่ต้อง bid นะ มันมีโมดูลให้เราดูนะครับผม อะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งรีบซื้อทุกครั้งนะที่เข้าไปกด connect ออกเสมอนะครับ มันมีเอ่อส่วนความรักนะครับผมแล้วก็ส่วนเลิฟนะ เดี๋ยวเราต้องรอดูต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับผม แล้วเดี๋ยว กล่อง เดี๋ยวซื้อกล่องให้ดูนะฮะ อย่างที่พูดครับผมตัว เอ่อมันมีฟังก์ชันสามตัวนะคือความรักนะครับผม อิ่มนะสุขภาพนะครับความสุขนะครับผม ขยายได้นะครับผม ยังรอ coming soon นะถ้ามันมาเราจะสามารถเห็นได้ชัดเจนกว่านี้นะ ใบนั้นยังต้องไอ้นี่นะครับผมเพราะตอนนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรมากกว่านั้นนะ Marketplace เดี๋ยวค่อยๆขยายฟาร์มหน่อยนะฮะ โอเคประมาณนี้เขาอ๋อมี อืมสามารถชวนเข้ามาได้ด้วยเหรอ airdrop เคลมไม่ได้ นี่ฉัน ทำไปเพื่ออะไรกันเนี่ย เรา stake ได้นะครับผม เอ่อ สิบห้าจุดแปด เราจะได้อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก ต่อ week นะฮะ ซึ่ง <laughs> คือ ถ้าเรา stake เยอะๆหน่อยมันก็คงได้เยอะกว่านี้นะครับ Next Lottery Draw ที่จะเกิดขึ้นนะฮะ อันนี้เป็นระบบ Chainlink นะ ดีตรงนี้นะครับ มาเก็บไข่เพิ่มดีกว่าตรงนี้ โอเคครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใน Cryptomon ในครั้งหน้านะครับผม สวัสดีทุกช่วงเวลานะครับ สวัสดีครับผมป้อมนะครับผมก็ติดตามแล้ว subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เฮ้ยลืม ลืมถ่ายรูป จริงๆแล้วมีคนที่ได้เจนเยอะๆไปอยู่นะ ในประเทศไทยมีอยู่นะครับผมแต่ บางคนขายทิ้งไปแล้วนะ